เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวเราจะเอาท่อไปส่งหน้างานกันนะผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วเราขึ้นเรียบร้อยผมเดี๋ยวเราไปส่งในคลิปนี้แล้วกันนะผมไป เดี๋ยวไปกันเลยผมไปเลยนะครับจวดๆไปเลยมาปืนไปกันเลยไปเลย ปืนถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผมขออภัยทุกคนด้วยนะไปเดี๋ยวเราตรงไปแล้วผมนะครับ ว่ารถคันนี้มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ครับผม โอ้โหแล้วเสียงนกบ้าบออะไรมันอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห ว่ารถคันนี้ไม่ค่อยแรงเลยครับผมดูมันวิ่งนะครับผมไปเรื่อยๆครับไป บูนไปแล้วครับ ดูดิ64 65โอ้โห ถ้าเป็นในเพาเดียวมัน90แล้วนี่ คือแบบผมคิดว่ารอบคันนี้มันรอบช้านะผมรอบช้านะมันก็เลยวิ่งไม่ค่อยแรงนะผม มันต้องแบบนี้เนี่ยมันต้องแบบนี้วิ่งเร็วๆไปเลย90ไปเลยนะครับ จวดผม โอ้โหวิ่งจนถึงเพิ่งได้90 <laughs> อะไรวะ แม่ปืนจวดไปผมจวดนะผมจวดนะ จริงๆจวดนะผม บูน เดี๋ยว เราต้องเอาท่อ มาไว้ตรงไหนเนี่ย ที่วืนยื้อเกือบแล้วมาละ เอาลงฝั่งนี้ก็ได้ลงฝั่งนี้ก็ได้นะผมเอียกตึงโอเคลงตรงนี้ก็ได้ผมลงตรงนี้ก็ได้นะ น่าจะได้แหละมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยผมนะเจ้าแคทล่ำกันเลย รุ่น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 มาสตาร์ทเครื่องเจ้าแคทละมา มาเจ้าแคทเอาลงกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาลงไอ้นี้ด้วยนะครับเอาลงไอ้นี้ด้วย ลงมาลงมาไอ้หนูลงมาเฮ้ยไม่ต้องห่วงแล้วเจอพี่แน่นอน โอเคมันปึ๊บโอเคเดี๋ยวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเจอพี่แน่นอนไอ้หนู ครับไอ้หนู <laughs> ไอ้หนูเอาวางไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะครับ โอเคเดี๋ยวเจอพี่แน่นอนไอ้หนูปึ๊บนะครับโอเคครับผม โอเคเจอพี่แน่นอนไอ้หนูไม่ต้องห่วงลากลงมาลากคอลงมานั่นแหละลากคอลงมา ลากแบบนั้นแหละ <laughs> เดินไปอีก โอ้โหดงท่อแล้วดงท่อแล้วตรงเนี้ย ลงมาลงมาลงมา จะไปนอนอะไรอยู่บนนั้น <laughs> ผมพูดไปอย่างนั้นแหละทุกคนมันไม่มีชีวิตหรอกนะมันไม่มีชีวิตหรอกโอเคผมล่ำไปผมเรื่อยๆผมเรื่อยๆนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม คือเราทำอะไรก็ได้ผมในเกมนะในเกมนะ หักมันลงมานั่นแหละโอเคทีนี้เดี๋ยวรถคันนี้ขยับออกครับผมนะ คันนี้มาแค่มาส่งเฉยๆนะครับ คันนี้แค่มาส่งเฉยๆนะมาส่งเสร็จเขาก็ไปครับผมนะครับเอ้ยอย่ามาไกลดิโอ้โห โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยเอาหนี โอ้โห จะไปอะไรไกลแท้ล่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 ลากมาโคตรไกลเลย อุ้ยบักอะไรหรือเปล่าเนี่ย ลากมาโคตรไกลเลยทุกคนครับ โอ้โหสลิงไม่โคตรไกลเลย โอ้โห โอ้ ก็ยังแจมมายังแจมเอากระเด้งทำไมยาเข้าไปโอ้โห เข้าไปแล้วผมจะเอาออกยังไงโอ้ย งานยากแล้วไงทุกคน รถแมคโครเข้าไปไม่ได้เอาทีนี้เอา โอ้โหแล้วกลางรั้วแม่งไงโอ้โหต้องฝั่งนู้นเลยนะ โอ้โหอะไรวะ เอาไว้ตรงนั้นก่อนไว้ตรงนั้นก่อนโอ้โหเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ปวดหัวจริงเลย มันต้องเอาเคนนะผมนะครับ โอ้โห อะไรวะ อุตส่าห์ดึงมาแบบโกโก้นะผมนะ มาดูว่าเจ้าแคทจะทำได้ไหมนั่นไงเจ้าแคททำไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเจ้าแคทมันทะลุมุงกีนะแต่ว่าเจ้าฟันปีศาจนี่เอาฟันสามารถเอาฟันจิกมาได้เลยนะผมโอ้โหเจ้าแคทแม่งทะลุมุงกีมันจะเข้าไปอีกนะ เดี๋ยวเข้าไปยื้ยโอ้โหท่อต้องใหญ่นะผมกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ท่อต้องใหญ่นะเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้คือยกบูมสุดแล้วเนี่ย แม่งได้โคตรต่ำอ่ะ ลงก็ได้ต่ำขึ้นก็ได้ต่ำโอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอเคผมเอาลงไปแล้วโอ้โห คันเล็กผมยังพอพูดได้อันนี้พี่ใหญ่มาเลยพี่ใหญ่มาเองเลยครับผม โอ้โหอะไรของพี่แกนี่นี้ พี่ใหญ่มาเองเลยครับผมโอ้โหคันเล็กผมยังพอพูดได้นะครับอันนี้มันคันใหญ่มัน โอ้โหมันเกะกะจริงๆนะเนี่ยโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ยนี้โอ้โห อะไรวะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวเอาไปไว้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะเอารถอันนี้ไปไว้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะ โอ้โหไม่ไหวว่ะ โอ้โห มากวนทุกงานผมไอ้รถพวกหาย <laughs> อะไรของพี่แกนี่รถคันเล็กๆผมยังพอพูดได้ผมอันนี้คันใหญ่รถบัสมาเลยครับผมอันนี้ก็คืองานเราที่เรามาทำกัน โอ้โหไม่ไหวอันนี้ก็งานเราตรงนี้เนี่ยงานเรานะ งานมาแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ทำเพราะผมขี้เกียจนะ บูเดี๋ยวจอดตันทางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอ้ไม่ไหวว่ะ จอดไว้อย่างนี้แหละ แม่งเอ้ย อะไรก็ไม่รู้มันจักกะมาทำไม ดูดิคันเล็กก็ตามมาผม ปกติมันไม่มีรถมานะปกตินะทุกคนนะปกติมันจะไม่มีรถมานะ ทำไมครั้งนี้มันมานะปกติจะไม่มีรถเข้าวิ่งเข้าหน้างานนะผม ทำไมครั้งนี้มันมีวะอะไรวะ หรือว่าทุกครั้งก็มีวะหรือว่าเราไม่ได้สังเกต ไม่นะทุกครั้งมันไม่มีนะผมทำถนนเนี่ยทุกครั้งมันไม่มีเลย นะครับ ผมก็จำได้เหรอ <laughs> ทุกครั้งมันไม่มีนะทำไมครั้งนี้มันมีวะ แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ โอเคผมดันลงไปผมลงปุ๊บไปโอเค ทุกครั้งมันก็มีนะอะไรของพี่แกเนี่ย งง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 งจังเลยงงจังเลย งงจังเลยจังเลยแล้วไอ้นั่นจะเอาออกยังไงเนาะ ไอ้บ้านั่นจะเอาออกยังไงเนาะ <laughs> มา โอเคผมนั่นแหละดันง่ายๆนะดันง่ายๆนะ บืนลงไปแล้วตอนนี้ลงไปแล้วหนึ่งนะผมลงไปแล้วหนึ่งนะ โอเคผม ไปยากไปเย็นซะเหลือเกิน โอเคผมไปดันไปผมเป็นท่อใหญ่ผมท่อใหญ่โคตรดีเลย นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่เนาะโอ้โหงานใหญ่เลยนะงานวางท่อใหญ่ๆงานวางท่อใหญ่เลยนะครับอย่างงานนี้นะ ลงไปนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ เอ๊ะหรือว่าเราต้องเอาขึ้นด้านบนก่อนนะเราต้องไว้ด้านบนก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะลงยากครับผมเดี๋ยวมันจะลงยากนะครับปึ๊บโอเคครับผม โอเคนะครับนะครับนะครับ โอเคเราได้กี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีเองนะครับผมไปเรื่อยๆผมนะครับ ยังอยู่ต่อยาวผมปึ๊บโอเคดันไป ดันไปเอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวไปยากไปเย็นซะเหลือเกินเนาะไปยากมากทุกคนครับ ทำไมเจ้าฟันปีศาจทำที่โรงงานทำไมมันไปง่ายอย่างวะ โอ้ย ดูดิทะลุบงกีเฉยๆเนี่ย แล้วเวลาเอาต่ำก็ไม่ได้ผมดันกันนะ โอ้โห มันต้องทำแบบนี้ผมนะครับ โอ้โหคว่ำมาเหมือนเดิม <laughs> นั่นแหละทำแบบนี้ค่อยๆชนไปค่อยๆชนไปนะ นั่นแหละค่อยๆชนไปอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมาเอาไอ้อีกอันนึงก่อนนะผมอันนี้นะอันน้องไอ้ตัวนั้นนะ มาเดินมาผมตึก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 โอ้โห อันสุดท้ายผมบอกเลยว่าน่าจะยากครับผม น่า <laughs> จะยากนะน่าจะวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นนั่นแหละ ใช้เคนวิ่งอ้อมไปฝั่งนู้นหรือว่าเคนเอื้อมไปตรงนี้ก็ถึงมั้ง เคนเล็กนะผมเคนเล็กนะ เคนเล็กน่าจะยกได้ผม โอเค วิ่งสวิงกลับไป ไปหมุนไปกิ้งไปกิ้งไป กิ้งไปดิไอ้หนูกิ้งไปดิไอ้หนู เฮ้ยกิ้งไป ยอยอ ไปกิ้งไปกิ้งไป กิ้งไปเรื่อยๆปั๊บปึ๊บโอเคนั่นแหละกิ้งไป ปึ้งนั่นแหละไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เดินไปครับผมเดินไปครับตึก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 เดินไปโอเค อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ทำถูกแล้วอย่างนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แหม่มันชิวๆแล้วเกินเนาะชิวๆสบายๆผมไม่ต้องรีบนะผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผม <laughs> ชิวๆสบายๆครับผม เราเพิ่งได้เอาลงได้อันเดียวเอง <laughs> มันชิวกันไปแล้วเนี่ยมันชิวกันไปแล้วเพิ่งเอาลงได้อันเดียวเอง ปึ๊บโอเคผมดันไปครับผมมันก็ยังกิ้งไปอยู่ถ้ามันกลมมันจะกิ้งง่ายกว่านี้นะผมว่านะ โอเคผมดันไป ตึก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 โอเค มองไม่เห็นหรอกมันหันหลัง จักจะหันทำไม โอเคลงไป เดี๋ยวเราต้องไปยืนอยู่ฝั่งนู้นก่อนกิ้งให้มันไปฝั่งนู้นก่อน ดันไป โอ้โหดันไปดิ ตัวผมนี่ไปก่อนแล้วแต่ว่า control ไม่ไป โอ้โห control ไปอยู่แต่ว่ารถมันไม่ไปให้นะผม ก็ทำอะไรไม่ได้ครับไปเดินไปดึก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 เดินมาเดินมาเดินมา ไม่แล้วก็เอาลงครับผมปึ๊บเอ้ยลงไปไอ้หนู อันที่สองปุ๊บโอ้โหไม่บุ๊บว่ะ โอเคบุ๊บน่าจะบุ๊บก็ผมน่าจะบุ๊บนะ โอเคบุ๊บดิบุ๊บดิ บุ๊บดิบุ๊บแท้แม่ บุ๊บอย่างนั้นแหละอ๋อแล้วอันนี้เราจะทำยังไงนี่ทำไมมันเบียดอยู่ตรงนี้นี่ฮะ อันนี้นี่ต้องเอาขึ้นมาใหม่ครับผมอันนี้นะอันนี้ต้องเอาขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้ครับผมเย้ยไม่ไปไหนหรอกไม่ไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ครับผมนี่ก็ดันไปอีกผม ดันไปผมดันไปดันไปดันไปแหม นั่นแหละดันไปดันไปแหมนะผมดันไป โยดันไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ จุ๋มนะผม เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยเอาอันนี้ไปด้วย จุ๋มอย่ากระเด็นไปออกรั้วไปก็พอนะผมอย่ากระเด็นออกรั้วไปก็พอนะ นะโอเคนะปึ๊บโอเค แม่เราต้องเดินข้ามรั้วเอาแมคโครเดินข้ามรั้วเลยเหรอ ถามจริง <laughs> เอาแมคโครเดินข้ามรั้วไปเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่เดินอ้อมไม่ใช่เดินข้ามรั้วเดินอ้อมไปเลยเหรอ นะผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่า ใจจริงผมก็อยากใช้เครนนะแต่ว่าผมใจอีกใจหนึ่งผมก็อยากใช้แมคโครนะครับ เพราะว่ามันมีแมคโครมาแล้วเนาะมันก็อยากใช้แมคโครมันสุดนะผม โอเคผม โอเคเรียบร้อยผมปุ๊บนี่ก็เหลืออีกอันนึงนะผมก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวอีกอันนึงค่อยไปเอาอีก คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ